สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะอยู่กับพี่ทัศน์นะฮะนี่
ครับสวัสดีครับ
นะฮะสวัสดีครับผม วันนี้นี่มีแคตตาล็อกตัวใหม่นะฮะก็คือวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ เห็นสวยๆจอดอยู่เรียงเลย วันนี้เข้ามากี่คันนะเนี่ย
20 กว่าคันนะ
เกือบ20คันเลยนะ
ครับ
โอ้โหแล้วมีออกไปมั่งยังฮะ
มันเข้ามาก็23
23
ครับ
แล้วก็ตอนนี้
ออกไปแล้วประมาณ5
ออกไปแล้ว
คัน
5-6 คันเลยโอ้โหผมมาไม่ทันนะฮะ
ครับ คันขาวก็มัดจำไว้อยู่
คันขาวไปแล้ว
กับมัดจำไว้ครับ
แหมโอ้โหนี่ที่คันขาวคันนี้นะฮะเทคคันนี้ใช่ไหม นี่นะฮะเป็น gravel ด้วยเนาะ โอ้โหเรียบร้อยนะฮะกะว่าจะทำให้สมาชิกดูแต่ไม่เป็นไรสมาชิกดูนะฮะดูเป็น105 groupset นะฮะ นี่เป็นกึ่ง gravel ด้วยนะฮะ gravel bike นะสายลุยด้วยนะฮะ105 groupset เลยนะฮะ คันนี้มีคนจองเรียบร้อย เนาะเข้ามาดูแล้ว ก็เลยไม่เอาไม่บอกราคา
ครับ
นะเอาราคาออกไปแล้วนะฮะเพราะว่าเขาตกลงราคาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จองหมดแล้วแล้วก็จะมาเอานะฮะ สวยมาก เทคเอ๊ะแล้วอันนี้อะไรฮะเนี่ย
กล่องใส่เครื่องมือครับ
กล่องใส่เครื่องมือ โอ้ย ของเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องพกกระเป๋าเลย ผมนึกว่าเป็นพวกใส่พวกแบตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นกล่องใส่เครื่องมือของเขาเลย
ใส่เครื่องมือ
รุ่นนี้ โอ้โหนี่นะฮะ gravel คือเขาสามารถใส่ยางใหญ่ได้นะตรงนี้เผื่อสำหรับให้ใส่ยางใหญ่ๆนะ ยางใหญ่ที่มีดอกยางตะกุยเนาะ
ใช่
ช่วงนี้ gravel ออกเยอะนะ นี่นะที่จอดอยู่เนี่ยออกไปหลายคัน
ก็ เมื่อวานนี้ก็ออกไปคันหนึ่ง
เนาะ
ครับ
เป็นที่นิยมนะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมผมเห็นต่างประเทศก็ทำคลิปกันเยอะแยะเลย
ใช่เขาไปปั่นลงเขาพวกนี้
ใช่เขาไปปั่นกันที่ทางลูกรัง
ครับ
ทางหญ้าทางสนามที่มันเป็นขรุขระหน่อยสนุกนะ นะรู้สึกว่าคนที่สายหมอบเดี๋ยวนี้ก็คือมันเป็นตรงกลางระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขาเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันจะเน้นไปทางเสือหมอบเยอะกว่า
ครับ
เนาะ มันไม่ใช่เสือภูเขาอย่างเดียว นะแต่เน้นไปทางเสือหมอบมากกว่านะสำหรับสายหมอบหมอบจัดๆเลยมาวันนี้เราดูรถ ใหม่กันดีกว่า คันนี้เราขอข้ามไปนะเพราะว่าอันนี้คนเอาไปแล้วเนาะ มี ลูกค้ารับไปแล้วเพราะนั้นแค่ดูไว้นะฮะดูไว้ว่ามันจะมาอย่างนี้สามารถมาดูที่นี่ได้นะ เป็นคาร์บอนด้วยนะ ครับ
คาร์บอนครับ
full carbon เลย โอ้โหไปเร็วมากนะยังไม่ทันถ่าย อ่ะมาดูกันต่อเอาดูคันที่ยังไม่มีใครเอาแล้วเนาะ ส่วน5คันที่ไปนี่ก็ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็น
นะมีอยู่คันเดียวที่เดี๋ยวลูกค้ามารับ
ครับ
เนาะอ่ะคันนี้ก็เป็น Giant นะฮะ นี่เอาเดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้เลยดีกว่าเนาะสรุปราคาไซส์อันนี้ดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปดูที่โบชัวเลยดีกว่า เนาะ นี่นะฮะ Giant คาร์บอนนะฮะคันนี้ เนี่ยเดี๋ยวพี่ทัศน์เปิดให้เลย นี่นะฮะ เนี่ยเราเปิดกันอย่างนี้นะคือลูกค้าที่มาสามารถเปิดดูอย่างนี้ได้เลยนะ หรือถ้าเกิดไม่สะดวกให้พี่ทัศน์พาชมเนี่ย เอายื่นแคตตาล็อกให้เลย <laughs> ให้ไปดูเลย นี่ Giant คันนี้ นะฮะ disc นะ105นะฮะไซส์ XS นี่คือเล็กกว่า S
ครับ
เล็กพิเศษนะ44เองนะฮะ คันนี้ 30,000 ถ้วนๆเลย นะ นี่
ลดอีก 15%
ลดอีก 15% นะฮะ คือทุกคันที่ผมบอกราคาเนี่ยจะมีส่วนลดนะผมจะบอกให้นี่ตรงนี้นะฮะมีป้ายอยู่ชัดเจนนะสีฟ้านี่ก็คือถ้าซื้อ1คัน ลด 15% แต่ถ้ามีเพื่อนมา3คน
ครับ
ซื้อ3คันลดไปเลยคันละ 20%
20%
นะ ก็คือว่า ไม่จำเป็นต้องซื้อคนเดียวเนาะ
ครับ
มา 3-4 คนหรือยังไงก็ได้แต่ว่าซื้อพร้อมกันในครั้งเดียว
ครับ
ชวนกันมาซื้อ3คันขึ้นไป ลดคันละ 20% อย่างเช่นคันนี้ถ้ามีเพื่อนมาซื้อกัน3คนเนี่ยคันนี้ 30,000 ลด 20% ก็คือ326 ลดไปเลย 6,000 เหลือแค่ 24,000 บาท
ครับ
นี่นะฮะแต่ถ้าเกิดมาคนเดียวซื้อคันเดียวก็ลดไป 15% 4,500 นั่น ลดไป 4,500 เพราะฉะนั้นเหลือตรงนี้แค่ 25,500 บาท
500
เนี่ยนะฮะ ถือว่าถูกมากนะรถคาร์บอน 25,000 เอง
ครับ
แบรนด์ยักษ์ใหญ่เลยนะฮะ Giant
ยืดน้ำมันด้วยแบรนด์ยักษ์ใหญ่
105 groupset นะ
ครับ
ไม่รู้ groupset เปล่าดิสเบรกเป็น groupset เปล่าไม่รู้ ดิส105เปล่าไม่รู้นะ
เออก็จะต้อง
ไม่แน่ใจนะว่าดิส105เปล่านะ ต้องลองดูนะฮะดิส105ไหม ไม่ใช่เนาะ
อืม ไม่มั่นใจเท่าไหร่
ไม่เห็นนะไม่แน่ใจเนาะดิสไม่แน่ใจว่า105ป่ะแต่ว่ามือตบ105จานหน้าจานหลังนะฮะ อ๋อจานหลังก็ไม่ใช่1จานหน้าไม่ใช่105เนาะ เป็นชิมาโน่นะแต่ไม่ใช่105แต่ว่าเนี่ยตีนถีบ105 20,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ อ่ะ คันนี้นะฮะคันที่2 Nest นะฮะของแบรนด์ของที่ไหนไม่แน่ใจนะฮะ แต่ระดับโลกแน่นอนนะฮะอยู่ที่นี่มีแต่แบรนด์ระดับ ยุโรปอเมริกา เอเชียนะฮะไต้หวันNest อันนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
อาลู
อ๋ออลูเหรอ
ครับ
ผมเห็นราคานึกว่าคาร์บอน 25,000 เนาะ
ครับ
1อ๋อ105ใช่โอเค105เท่าตั้ง50นะ disc ด้วย คันนี้นะฮะ105นะ
รถปีใหม่
Nest นะปีใหม่ๆเนาะเฟรมซ่อนสายอย่างดีเลยนะฮะ สวยด้วย105นี่ groupset แน่นอนนะฮะจานหน้าจานหลังเนาะ มือตบนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจดู disc ไม่ออกนะฮะว่า disc 105หรือเปล่า นะ นี่นะฮะ Nest Bianchi คันนี้ สีดำนะฮะ ดูคันนี้นะฮะผมดูเผินๆแล้วกันดูผ่านๆแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้นะเดี๋ยว add ทางร้านถ่ายตำหนิให้ดูหมดเลย ทางร้านนะฮะจะบอก ถ่ายให้เห็นตำหนิทุกอย่างนะฮะ นี่ฮะ Bianchi คันนี้โอ้ 14,000 บาทเองนะฮะเป็นคาลิดนอนเนชุดขับเนาะ8
ก็เลย
speed นะฮะไซส์55นะ Bianchi คันนี้นะฮะ
ปีใหม่ใส่ซ่อน
14,000 ฮะสายซ่อนด้วยโอ้ปีใหม่นะฮะ 14,000 เอง 14,000 เนี่ยเขาบอกจริงๆอ่ะอันนี้คือราคาตั้ง
ครับ
ราคาที่บอกว่าอยู่ในแคตตาล็อก 14,000 แต่จริงๆลด ถ้าซื้อ3คันลด 20% นะ 20% ของ 14,000 7 2 14โอ้อีก 1,000 กว่าบาทนะ 14,000 24 28 2,800 เนี่ย เหลือ 11,000 กว่าบาทเอง
ครับ
นะ เหลือ 12,000 กว่าบาท 2,200 เอง ถือว่าถูกมากนะ เนี่ยได้รถระดับอิตาเลียนไปใช้แล้วนะฮะรถแบรนด์ดังของโลกเลย100 ปีเลยนะเนี่ยคันนี้ประวัติไม่ใช่คันนี้100 ปีนะ <laughs> ประวัติของแบรนด์นี้นะ100 ปีคันนี้เป็น ดิสเล่นะฮะ ไลเล่ คันนี้ 17,000 นะฮะ105นะโอ้ชุดขับ105นะท่อตั้ง52เนาะไลเล่นะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะถ้าชุดขับตั้งแต่ไทก้า105ขึ้นไปเนาะมันก็จะอัพขึ้นไปอีก 1,000 2,000 เนาะ คันนี้ Cannondale นะฮะ แม่เนาะก็จะถือแคตตาล็อกอันเก่ามาให้หนักทำไมนะ <laughs> อันนี้เราดูรถใหม่นะฮะรถใหม่เนี่ยแคตตาล็อกจะแยกต่างหาก
แยก
เนาะเพราะว่า Lot ใหม่แล้วก็เดี๋ยวตอนเสร็จปุ๊บก็จะไปรวมกัน
รวมกัน
นะช่วงแรกๆอันนี้ 17,000 นะฮะไทก้านะ นี่นะฮะ
ก็
Cannondale คันนี้ ไซส์54นะ นี่ Cannondale นะฮะ มาดูกันต่อนะ Merida คันนี้ ดำนะฮะ นี่เปลือยโอ้โหนี่เป็น Transformer เนี่ย
ยังสั่งอะไรมาอยู่
เดี๋ยวหุ้นให้นะ ไม่ต้องกลัวนะฮะอย่างเงี้ยหุ้มให้ ไม่ได้ออกไปอย่างนี้นะ นี่
เดี๋ยวสั่งอะไรมาอยู่ยังไม่มา
สั่งมาอยู่เพราะว่าอะไรนะตอนมาอย่างนี้เลย
ครับ
นะ นี่นะฮะ รูปยังเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็น 19,000 นะฮะ 105นะ
ครับ
Merida ไซส์52นะฮะ
11 speed
11 speed เลยนะฮะ นี่ อ่ะคันต่อไปนะฮะไปดูต่อ ฝั่งไหนทางนี้ป่ะฮะ ทางนี้เนาะ คันนี้จะเป็น Bianchi นะฮะ
ชี
Bianchi 14,000เองนะฮะเป็น Carlit นะโอ้โห Bianchi นี่ 14,000ได้แล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้ โอ้โหถือว่าสุดยอดนะ
ปีใหม่สายซ่อน
สายซ่อนด้วยปีใหม่ๆด้วยนะใครที่บอกว่าปีเก่าเนี่ยที่บอกว่าโอ้ยสายอันเนี้ยเดี๋ยวนี้สายซ่อนมาแล้วเนาะ เริ่มเป็นปีใหม่ๆมาทั้งนั้นนี่สายซ่อนทั้งนั้นเลยเนาะ
มีแต่สายซ่อน
สกอตนะฮะสกอต นี่สกอตก็ Carlit นะฮะ วันนี้ให้ดูเลยนะครับเปิดราคากันเลยนะฮะที่นี่เปิดราคาได้นะแต่ว่าบางคลิปผมไม่ได้เปิดเพราะว่ามันเยอะ นะฮะ นี่วันนี้ผมเปิด Lot ใหม่ให้นะฮะใครสนใจมาดูได้ นี่นะ
ไม่รู้จดทะเบียนเบอร์ไว้
นี่สกอตคันนี้นะฮะ12,000นะฮะ12,000โอ้โหถูกมากนะ ของยุโรปนะ ท่อตั้ง47นะฮะ คาลิตนะฮะ12,000เอง ลดอีก 15% เอาไปเลยนะฮะซื้อคันเดียว ซื้อ3คันก็ลด 20% นะได้เยอะได้ลดเยอะขึ้น นะใครที่มีเพื่อนๆอยากซื้ออยู่แล้วอ่ะนะชวนกันมาซื้อ
ได้
เนาะแล้วมาดูก่อนมาลองปั่นได้คันนี้เทคนะฮะเทค 1.1 นะ นี่สีแดงเงี้ยฮะ เห็นซีรีส์วันนะฮะนี่อันนี้เป็นยุคนี่เลยนะยุคเก่าเลยนะยุคคลาสสิกเลยเปลี่ยน สายจะอย่างนี้นะฮะลอยๆอย่างนี้ ไม่ได้ซ่อนสายนะฮะเทค 1.1 เท่าไหร่นะฮะ
หมื่นเดียว
10,000 เดียวโอ้โหเอาเป็นว่า10,000 เดียวเนี่ย เหลือ 8,500 เอง
15 ครับ
นะ 8,500 เอาดีกว่าเนี่ยเทค 1.1 นะฮะ 8,500 บาท โอ้โห เอาตั้งหากเลยดีกว่าอันนี้ Merida นะฮะ Merida คันนี้ไม่ใช่ gravel เนาะ เป็น racing นะทางเรียบ นั้นตรงนี้นะฮะ
ล้อคาร์บอน
ล้อคาร์บอนด้วย
แฮนด์คาร์บอน หลักอานคาร์บอน
หลักการคาร์บอน frame เป็น
อลู
ท็อปอลูเนาะ เบาเบาเกือบเท่าคาร์บอนนะฮะตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยนะล้อคาร์บอนโอ้โห ลดน้ำหนักคันนี้ 25,000 นะฮะ105นะท่อตั้ง50นะฮะ นี่นะฮะ อ่ะมาดูอีกนี่ทางนี้อีกอ๋อยังมีอีกหลายคัน คันนี้ Cannondale นะโอ้โหคันนี้สวยเหลืองเขียวพัดเลย โอ้โหคันนี้ นี่นะฮะโหสวยมากเป็น Ultegra เลยนะ
เซ็ต
Ultegra groupset เลยนะฮะ
ขาปัด
กรุ๊ปไหม
ขาปัดมาเป็นของแต่งเนาะ
อันนี้เป็นของ Cannondale เนาะ
ครับ
จานหน้าเนาะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เป็น Ultegra นะสับจานแล้วก็นี่ โอ้โหนี่ ยังไม่กรุ๊ปนะจานหน้าไม่ใช่เนาะ เกือบกรุ๊ปจานหน้าเป็น Cannondale เนาะแต่สับจานเนาะ
ใช่
นี่แต่เบรกเป็น Ultegra หมดเลยนะคันนี้ ไซส์
47
48 โอ้โหนี่นะฮะ11 speed นะ 49,900 บาท
ครับ
นี่นะฮะคาร์บอนเลยนะ full carbon นี่นะฮะล้อคาร์บอนแบบไม่รู้
ล้อลูก
ล้ออลูนะ สวยมากนะคันนี้คันนี้มือหนึ่งมีหลักแสนนะ เนาะ นี่นะฮะ นี่ Super S6 Super 6นะฮะ สูงรุ่นใหม่กว่าพวก Cat หรือเปล่า
ใหม่กว่า
ใหม่กว่าเนาะ พวก Cat อะไรนะ Cat 12คันอะไรเงี้ยอันนี้ Super 6นี่เนาะ
ไล่เลี่ยกันมา
เนาะ ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าสวยงามนะฮะ ดุมล้อนะอ่ะคันนี้เป็น Merida สีแดงนะฮะ
ได้
คันนี้ 19,000 นะฮะ105เนาะ105ซ่อนสายด้วยนะฮะ 19,000 บาท นี่คันนี้สวยนะ Merida เนาะรถไต้หวันนะฮะ700นะฮะ คันขาวนี่ Merida คันหนึ่ง คันนี้เหมือน3มิติเลยนะยี่ห้อแมน Merida นะฮะ ไปหลายคันแล้วนะฮะคันนี้ก็ 16,000 นะฮะ105เนาะ
ครับ
ชุดขับ105เนี่ยนะฮะอันนี้ถ่ายมาจากโกดังญี่ปุ่นเลยนะฮะ ก่อนจะมาเลยนี่นะฮะ หมดแล้ว หมดไหมฮะ หมดยัง
แล้ว
หมดแล้ว เฉพาะเสือหมอบนะ
เสือหมอบ
ที่มาดูเสือหมอบนะแต่จริงๆมีรถอีกหลายแบบแล้วเดี๋ยวผมจะดูให้นะฮะเนี่ยเป็นพวกวินอะไรนะ อันนี้ไฮบริดนะฮะเดี๋ยวนี้มีรถพับเข้ามาด้วย เดี๋ยวไปดูกัน
ก็มีนิดหน่อย
แม่บงแม่บ้านนะฮะขายดีนะที่นี่นะมีคนมาซื้อหลายคันนะฮะที่นี่จะเน้นแม่บ้านพันอึดนะฮะก็คือว่าโคตรอึดเลย อยากแข็งแรงเลยนะฮะ Cannondale เราดูหมดแล้วเนาะทางนู้นเนาะ นี่นะฮะที่ไล่มาเนี่ยก็คือว่าแล้วที่ออกไป5คันนี้เป็น
เสือหมอบ
เสือหมอบเป็นยี่ห้ออะไรมั้งที่ออกไป5คัน
จำไม่ได้อะ
เนาะ
ครับ
แต่ก็ไปเยอะอยู่
ไปเยอะอยู่
เนาะดึงออกจากแคตตาล็อกไปแล้ว
ครับ
นะแหมนึกว่าจะขอดูนะฮะมาดูได้นะฮะมารถมีเข้าใหม่ทุกเดือนนะฮะคันนี้เข้าใหม่แบบไม่รู้
อันของปีที่แล้ว
อ๋อของโอเค Lot ที่แล้วนะเป็นไฮบริดเนาะ
เครดิต